วันนี้ชีวิตคนเมืองยังต้องมีการดิ้นรนพลัดถิ่นฐานบ้านเกิดเข้าสู่เมืองหลวง จนบางครั้งต้องกลับมานั่งคิดและนึกถึงว่าบ้านเกิดป่านนี้จะเป็นเช่นไร ความสุขของการเป็นอยู่จะดีแค่ไหน วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับมาสู่บ้านเกิดกันอีกครั้ง กับวิถีภูมิปัญญาไทย และอาจทำให้ใครหลายคนคิดถึงบ้าน
แมงตับเต่าแมงเมาขี่หมา จับอยู่ฝ่าละแมงมุมแมงสาบ จับสับลาบละแมงสาบแมงมุมจับก้มมาจับดังพ่อแก่ เน็ดแม่ละแมงแมงตับเต่า
ดอกเตอร์โสโชค สู้นนตาด หรือ อาจารย์โสโชค ปราชญ์แห่งภูมิปัญญาไทย ทางด้านวัฒนธรรมเสียงดนตรี ท้องถิ่นเสียงพิณเสียงแคน ที่วันนี้เปิดบ้านทุ่งนา ผ่านการเรียนรู้วัฒนธรรมอีสานท้องถิ่น ให้เห็นถึงประเพณี หลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว
ก็ รณรงค์ไว้
ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวตามแบบฉบับคนอีสานขนานแท้
เพื่อ ประเพณีของบ้านเรา
อาจารย์โสโชค รวมนักปราชญ์ด้านดนตรี และวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกันจัดกิจกรรมที่หาชมได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้ เริ่มจากเสียงธนูว่าวที่ถูกสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ จากการขึ้นคันธนูเหลาหวาย ผูกเชื่อมโยงติดกับตัวว่าว ขึ้นรับลมบนส่งเสียงดนตรีจากสวงสวรรค์ฟากฟ้า แทนเสียงดนตรีที่หาฟังได้ยากในยุคสมัยก่อน เกษตรกรนอนฟังเสียงธนูว่าวยามค่ำคืน กองฟางและแสงดาว รุ่งสางยามเช้านำธนูว่าวกลับลงพื้นดิน ต่างแยกย้ายกันทำมาหากินตามวิถี นำขึ้นฟ้าอีกทียามเย็นพบค่ำ ส่งเสียงเป็นธนูว่าวหนาวลม ได้ถูกสืบสานมาจนปัจจุบัน ส่งต่อสืบสานมาเป็นวัฒนธรรมอีสานไทย
คือ ธนูครับธนูที่ธนูว่าวเอาใส่หัวว่าวแล้วเวลาธนูขึ้นบนว่าวขึ้นบนฟ้าเสียงก็จะเด้อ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 ทุ่มปิดทุ่มปิดมันจะมีเสียงเพราะเสียงสามสี่ระดับเสียงครับเนี่ยธนู เรียกว่าธนู ทำด้วยเปิ้ลไม้หวายเหลาหวายครับเหลาหวายให้ละเอียดบางทีก็ทำก้านลานก็มีก้านตาลก็มีแต่หวายเนี่ยจะจะเป็นเอ่อเอ่อ จะเป็นไอ้มันจะเสียงเพราะเสียงนุ่มนวลนะครับหวายเนี่ย
ครับ
เหลาจนแบนนะครับจนเป็นแผ่น
อา
นี่ครับนี่ธนู เอ่อถ้าเป็นไอ้ลำมาเป็นดนตรีก็ธนูวาวติดลมเตอดิเดิงเดินเดินดิเดินดิเดิงเดินดิเดินดิเดินเดิงเดินเดินดิเดินดิเดินอ่าลายดนตรีก็จะขึ้น
อ๋อ
ทำนองของ
ไอ้ธนูเนี่ยเสียงธนูเนี่ยที่เราได้ยินกันเนี่ยมันมีมานานไหมครับผม
ธนูเนี่ยนะครับ มันจะมีมาตั้งแต่สมัยพอเกิดมาก็เจอเลย มันจะมาพร้อมกับว่าวพร้อมกับวิถีชีวิตของชาวนาอีสานมายาวนาน แต่ก็เมืองไทยก็มีทั่วไปเหมือนกันนะ
อืม
แต่แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันแต่ว่า แต่ทางอีสานจะเล่นนี่แหละธนูธนูแบบนี้แหละพอเกิดมาก็เจอเลย
ครับ
คาดว่าจะเกิดมาพร้อมกับวิถีชีวิตของชาวนาตั้งแต่โบราณนั่นแหละ
ครับ
เพราะแต่ก่อนเราไม่มีเครื่องเสียงไม่มีอะไรจะนอนฟังธนู เดือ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 นอนกล่อมเราจนหลับ
อ๋อ อืม
ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงธนูเด้อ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 พอตอนเช้าประมาณ ประมาณสองโมงเนี่ยลมเริ่มลมเริ่มจะหมดว่าวก็ต้องเอาว่าวลง อ่าตอนเย็นก็
อ๋อ
วิ่งว่าวใหม่ขึ้นว่าวขึ้นก็ได้ยินเสียงเด้อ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 มันจะเป็นดนเหมือนกับดนตรีอยู่บนสวงสวรรค์ขับกล่อมเราตลอดคืนเลย
โอ้
อะไรก็มีแต่แต่แต่ก่อนมันหาดนตรียากก็ฟังเสียงธนู
ครับผม อืม
นอน
ส่วนใหญ่เราจะได้ยินเสียงธนูเนี่ยช่วงเดือนไหนครับผม
นอนนะ เอ่อธนูนี่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับฤดูหนาวนี่แหละครับฤดูวิ่งว่าวนี่แหละครับพอพอวิ่งว่าวฤดูหนาวปุ๊บก็จะ
อืม
อ่ามีธนูขึ้นเลยเอ่อธนูก็จะมาพร้อมกับว่าว
ครับผม
นะครับแล้วก็ ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวพอดี
ครับ
นะครับเก็บเกี่ยวข้าวไปจนถึงเอาข้าวขึ้นเล้าข้าวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง นะครับเดือน
อืม
ภาษาอีสานว่า เดือนสามออกไม้สามคำเอาเข่าขึ้นเล้านั่นแหละครับก็ยังมีเสียงธนู
อืม
มีเสียงว่าวเสียงธนูเรื่อยๆๆตลอด
ครับ
กว่าจะไปหาหวายได้ลำบากก็พอพอมัน เอ่อมันชำรุดนิดๆหน่อยๆก็เสียงมันจะไม่ค่อยเพราะนะครับ เราก็ต้องตึงนี่คือหวายนะครับ
อ๋อ ครับผม
เหลาจนนะครับ คล้ายๆกันเนี่ยตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่ต้องเหลามันมีมาอย่างดีแล้วเออ
อ่าครับผม
นะครับพัฒนาเออเราประยุกต์ใช้นะครับ
อืม
อันนี้คือหวายของโบราณเรา
ครับผมอ๋อนี่ก็คือ
นะครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตาม อ่ากิจกรรม
อ่ากิจกรรมต่อไปครับครับครับ
ต่อไปเนาะ วันนี้น่าจะมีกิจกรรมให้ติดตามประเพณี
ครับ ครับประเพณี
อ่าเขาเรียกอะไรอะสืบสานประเพณีไทยบ้านเรา
เออสืบสานตีข้าวนะครับเราจะตีข้าวแข่งกันเราจะมีกิจกรรมของเราก็จะมีการตีข้าวซัดใส่เอาซัดมัดฟางเข้าไปในหลาว
อ๋อ
หลาวแหลมๆว่าใครจะซัด แม่นกว่ากันนะครับในในจำนวนข้าวสิบมัดเนี่ยเอ่อที่เอ่อคนไหนจะ
ครับผม
ได้เข้าเอ่อซัดเข้าไปใน คันหลาวได้เยอะกว่ากันนะครับอันนี้ก็จะมีคุณผู้ชนะแล้วก็ยังจะมีเป่าปี่นะครับปี่ฟางข้าว
ครับผม อ๋อ
ปี่ซึ่งทำจากฟางข้าวเวลาชาวบ้าน ทำนาไปเนี่ยครับเอาเกี่ยวข้าวไปเนี่ยมันเหนื่อย
ครับ
ไปนั่งพักก็ตัดเอาเกี่ยวตัด ตอข้าว มาแล้วก็มาเป่ากัน
อ่า
มาเป่าเล่นแข่งกันนะครับอันนี้ก็วันนี้ก็จะมีแล้วก็เอ่อนั่นก็จะมีการ
ครับ
เอ่อขี่ควายนะครับขี่ควายเป่าปีขี่ควายดีดพิณนะครับเออ
อ่า
ควายให้ดู นะครับควายก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของชาวนาไทยตั้งแต่โบราณครับ
โอ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปติดตามครับผม
ปี่ต่อฟาง เครื่องดนตรีจากธรรมชาติ ที่ชาวนารุ่นปู่รุ่นย่าตายาย ได้ประดิษฐ์คิดค้น ส่งเป็นเสียงดนตรี สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ให้กับการทำนา บวกกับเสียงเพลงกลอนขับขาน เป็นตำนานเพลงอีสาน
เออเนี่ย
ของคนไทย
สูตรสูตรใครสูตรมันใช่ไหมครับ
เมียนค่ะ
เออสูตรใครสูตรมันนะ
แล้วก็สูตรนัว
เออ
สูตรนัว
เฮ็ดเองบ่
จะแบบนี้
เฮ็ดเองวะ
เอาแบบ
ถ้าถ้าเหงากับเสียงมวนถ้าสั่นกับเสียงบ่มวน
เอายาเด้ของหนูกระดังเด้ ของหนูกระดังเด้
มันดังแบบแบบเหมือนผู้หญิงนะ อันนี้แบบผู้ชาย
เอามันยาวเนาะค่ะ
ผู้ชาย
ครูเด้อ
อ่านะครับทำปีนะครับตอนนี้เราจะประกวด
นั่น
ใครจะเป่าได้
เสียงใหญ่มาก เนาะอยากเล่นเลย
เอาที่เดี๋ยวลูกเนี่ย
อยากเล่นนะ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูการแข่งขัน เป่าปี่จากตอฟาง
สั่งข้าวนะครับปีบ้องเข่าบ้านเขาบ้องเข่าเนาะ
ที่ทุกคนได้ประดิษฐ์ขึ้นเอง ดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะและสามารถจะเป่าได้ยาวนานขนาดไหนไปติดตามกันครับ
บัดนี้สิทดสอบว่าใครจะเป่าปีใจยาวกว่ากัน เพราะปีนี้ไม่มีลูกนับนะครับเป็นปีที่ก้อนกันนับนับออกนับออกแล้ว เบิ่งใส่กันนะ พร้อมนะครับ เราจะแข่งขันนะครับ
เป่าปี
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองไปตอนนี้จิตประกวดนะครับเด้อเป่าปีเป่าปีสั่งข้าวนะครับปีบ้องเข่าบ้านเขาบ้องเข่าเนาะ เอ่อบัดนี้สิทดสอบว่าใครจะเป่าปีใจยาวกว่ากันเพราะปีนี้ไม่มีลูกนับนะครับเป็นปีที่พี่น้องเกี่ยวข้าวไปแล้วไปเสาโฮมเมื่อยหลายแล้วก็พักกันเป่าปีแข่งกันนะครับเอ่อว่าเสียงดีทั้งทั้งใจเอ่อทั้งใจยาวพร้อมเอาละครับจะมีลุงถัดนะครับ ลุงถัดแล้วก็จะมีคุณสุพิษแล้วมีพ่อน้องอิงนะครับ แล้วก็หนึ่งโปงลางสะออนนะครับจะแข่งขันทั้งสี่ท่านนี้พร้อมหรือยังครับ นะครับผมจะนับนะครับกรรมการ ใครใครใครใจขาดก่อนแพ้นะครับหนึ่งถึงสามนะครับ สองสาม
มันบ่ออก
บ่แล้ว
บ่ขาดได้ลมมันเสียงอืม โอ้ เดี๋ยวยาวเด้อ
หลอดน้อย
ใส่ปีแก้วเด้อ
โอ้โหลุยครับลุยสุดยอดเดี๋ยวโถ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  โอ้โหนี่เอกปีอะ อ้าว สองใช่ไหม อันนี้หนึ่งโอ้โหเอกปีได้ที่หนึ่งครับ หนึ่งปงลางสะกรว่าที่ด็อกเตอร์หนึ่งนะครับ ได้รับอันดับหนึ่ง จะได้เหล้าโทหนึ่งหนึ่งขวดนะครับ
เราหนึ่งครับขอบคุณครับ
คนที่สองเหล้าโทครึ่งขวดนะครับ ที่สามเหล้าโทแก้วหนึ่ง <laughs> คนที่สี่ก็ครึ่งแก้วนะครับเออนี่นะฮะ
ยอดเลยครับอันนี้คือเป็นเป็นภูมิปัญญา
เอาละครับ ผม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
มีมีมีเทคนิคอะไรครับมีเทคนิคอะไร
อ่าก็คือเป่าเราเราพยายาม อ่าบังคับลมอ่าบังคับลมให้มันนิ่งที่สุดครับผม
เออ อ๋
นี่เอกเรียนเอกปีเอกปีโดยตรง
อ เอกปีเอกปี
เพื่อความเพื่อความนิ่งและความทนของเรา
อ๋อโอเคครับผม
โอ้โหได้เปรียบอ่ะ
ถ้าชนะนี่คือคือพูดได้ครับแต่ถ้าแพ้นี่คือไม่มีสิทธิ์พูดนะครับ
อ้าว
โอเค
ศูนย์ภูมิปัญญาไทยตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่ สิบเจ็ด ตำบลชีลอง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถเปิดให้ประชาชน รวมถึงเยาวชนที่สนใจการเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยประเพณีอีสาน ที่สืบสานตกทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน ทั้งในด้านวัฒนธรรมการเป็นอยู่ เสียงดนตรี ที่ดอกเตอร์โสโชค สู้นนตาดได้เป็นผู้สืบสาน ตั้งกลุ่มเล่าขานตำนานจนจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ เพื่อเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลานให้ทราบถึงวัฒนธรรมชาวอีสานที่สามารถดำรงชีวิตอยู่สืบมาจนปัจจุบันนี้ สร้างภูมิปัญญาการใช้ชีวิตแบบผสมผสานให้ผ่านพ้นวิกฤตสภาวะสังคมในปัจจุบันสืบไป
ตีข้าวนะครับแล้วก็จะมีการเป่าปีเป่าปีสร้างข้าวแข่งกัน ขอเชิญลุงถัด ขอเชิญกรรมการลุงถัดนะครับแล้วก็นี่จะต้องแข่งกันทุกอย่างนะครับว่า ใครจะชนะใน แล้วทั้งหลังอะนะ มัดมัดไปทั้งหลังกูก็ได้ค่ะต้นแขนนะต้นแขนนะ มัดสูงๆเติบเนาะ นี่หลักมันจะโยกหันละแต่ว่า นี่นี่หลักมันนะ
ครับและนี่ก็เป็นวิถีของชีวิตคนอีสานที่ถูกสืบทอดต่อกันมา วัฒนธรรมทางด้านการเป็นอยู่ ดนตรี เสียงแคนเสียงพิณที่ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ หวังว่าการรับชมรายการของทุกท่านในวันนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้หวนกลับมานึกถึงถิ่นฐานบ้านเกิด ครับและทิ้งท้ายกับบรรยากาศการถ่ายทอดตำนานเสียงพิณบนหลังควายอันไพเราะบนท้องทุ่งผืนนาที่ต้องบอกเลยว่าสังคมเมืองอาจจะต้องอิจฉาเมื่อต้องย้อนกลับมาเจอวิถีแบบภูมิปัญญาไทยจังหวัดชัยภูมิ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณครับ
แมงตับเต้าแมงเมาขี่หมาจับอยู่ฝ่าละแมงมุมแมงสาบจับสาบลาบละแมงสาบแมงมุมจับก้มมาจับดังพอแค่ ยัดแม่ละแมงแมงตับเต่า ดอนวอนเมื่อยบ่ลูกเออดอนวอนเมียจะลูกตี โอ้ยถ้ากินยาซะเด้อ